น้อง
พี่เรีย
เลีย
ก
อ่าวันนี้กลับมา เหลืองเหลืองเลย
อ่าตามที่ทุกคน ไม่ใช่สีประจำวงเขานะที่เราจะดูไม่ไม่รู้สีประจำวงเขาสีอะไร <laughs> ที่หมายถึงสีวันนี้นานๆทีจะใส่เสื้อสีตรงกัน คือมีคนขอ TREASURE กับเรามาเออนานแล้วเราเรายังไม่ได้ดูสักทีขอรายการ
ใช่
ที่
รายการใน Survivor ครับ
ของ TREASURE น่าจะมีรายการใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้เริ่มดูรายการ แล้วขอมาฟังเพลงใหม่ของน้องก่อน คือน้องเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาเราจะมีสองเพลงสองเพลงช่วงเดือนเนี้ยช่วงเดือนเดือนเนี้ยใกล้ๆใช่น้องมีคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ช่วงสิบแปดกันยา เดือนสองเดือน
เขามีทัวร์หรือเปล่า
น่าจะมีทัวร์
อืมเขาก็ปล่อยเพลงติดถี่มาก มีสองเพลงอะ เราจะมาขอฟังเพลงของน้องก่อนพาน้องชายมาฟังเพลงก่อน ไม่พาน้องชายอย่างเดียวนะพาพาตัวเองด้วยเพราะว่า
พาพี่มาดูด้วย
TREASURE ที่ฟังล่าสุด นานมากแล้ว
หนูไม่ได้รู้จักแบบ เยอะ
อ่าพี่รู้จัก น้องคนนึงอ่ะที่เป็นน้องญี่ปุ่นน้องคนญี่ปุ่นอ่ะเนี่ยจะเรียกรู้จักไหมลืมชื่ออีกแล้วเนี่ย ไหนเปิดลองเปิดเปิด ประวัติ TREASURE ขึ้นมาดิพี่จะจิ้ม หรือรู้จักหลายคนนะนี่พอชื่อขึ้นแล้วรู้เลยว่าใครมั่งอ่ะ <laughs> เนี่ยที่พี่ชอบอ่ะที่พี่รู้จักน้องอ่ะ เนี่ยน้อง haruto เนี่ยแหละเออ <laughs> น้อง haruto เออ
ชื่อคนญี่ปุ่น
ใช่ใช่ชอบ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 เนาะเพราะว่าวงนี้มีชื่อแบบ มีสมาชิกตั้งสิบสาม
ตอนเปิดตัวสิบสามคน
สิบสามคนแล้วพี่ก็รู้จักเนี่ยน้องเยดำอ่ะ
แยกโปรโมทเป็นสองกลุ่ม
แต่ แต่ตอนเนี้ยน้อง ในปัจจุบันน้องออกจากวงแล้วน้องไปทำสายโปรดิวเซอร์แล้วนะนะถ้าถ้าพี่เท่าที่พี่ได้ยินมาไม่รู้เหมือนกัน
เหลือ เหลือสิบสองคนนะ
<laughs> เหลือล่าสุดแบบล่าสุดเลยเดี๋ยวเราก็ค่อยดูในเพลงไง
อ่า
เออไม่รู้เหลือกี่คน
เราไม่ได้รู้จักเอ่อขนาดนั้น เราก็จะ First Impression ฟังโปรโมท First Impression ฟังเพลงแบบดู เอ็ม วี
เพลงเพลงอะไรนะที่แบบ ที่เป็นไวรัลเลยอะทุกคนได้ยิน ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ไปแล้วทุกเพลง
น่ะพูดอีกก็ถูกอีกมามาเอามาเริ่มฟังเพลงที่น้องปล่อยออกมาใหม่กันดีกว่าเพลงชื่อว่า
เอาเพลงเพลงไหนก่อน
เพลงไหนก่อนนะ
เอาอันนี้ก่อนนะปล่อยปล่อยมาก่อน
อันไหนอ่ะอ่ะก็เอาที่ปล่อยก่อนสิเออเพลง Paradise
Paradise
ไป
ปล่อยเมื่อไป หนึ่งกันยา
โอเค มา อ่ะมาไม่ใส่หูฟัง
เหมือนนี้แหละ มันหนังสมัยก่อน
อ่า
ไอ้หนัง ไอ้หนังฮาวายสมัยก่อน
อุ้ยตกใจ
มา
อันคนเมื่อกี้อาซาฮิหรือเปล่านี่ คิดจะใส่ชื่อค่ะถือชื่อโยชิด้วย เนี่ย นี่ไง haruto น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะพี่คุ้นหน้าเอาจริงเพราะ เห็นมาแต่ว่าใส่ชื่อไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้จักสักคนเลยหนู
นี่เพลงก็ดูแบบย้อนยุคอยู่นะ
แต่ ดูเปิดมาเหมือนอันนี้เลยอะ
นี่นี่ไง
สมัยฮาวาย
น้อง นี่ น่าจะน้อง haruto นะ
ถูกหรือเปล่า
น่าจะใช่ อะไรเรารู้ชื่ออะรู้ชื่อแต่ว่ายังเอาใส่ไปใส่หน้าไม่ถูกนะคน นี่ เท่อะเท่มากสรุปคนนั้นไม่ใช่น้อง haruto
paradise เหมือนหาดสวรรค์
เย้อุ้ยน้องผมยาวผมยาวสีดำๆเท่มาก สิบคนเหรออ๋อเห็นแบ่งเป็นฝั่งละห้า หยุดหยุด
เอาไหมอยากนับคนเลย
หยุดวะ
สามหกสิบคน
สิบคนณปัจจุบันมีสมาชิกสิบคน
เหลือสิบเหรอ
โอเคเดี๋ยวชุบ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  เออจำใส่ชื่อไม่ถูกจริงด้วย โอ้ยแต่หน้าตาน่ารักจัง หล่อทุกคนเลยลูก คนนี้ต้องชื่อโยชิหรือเปล่าพอแรปเห็นเห็นใน
แรปแรป แรป
อันนี้มาเมื่อกี้
เนี่ย เนี่ยไม่ อ่านที่ไม่ โยชิ
เฮ้ยถือว่าเราทายถูกว่าเราตอนแรกไม่ทันสังเกตเนี่ยแหละเนี่ยน้องฮารุเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นคนญี่ปุ่น
คนนี้ป่ะ haruto
ไม่รู้อ่ะ
น้องเท่อะ คนนี้ชื่ออาซาฮีป่ะพี่คุ้นหน้ามาก
ถูกแล้ว
พี่คุ้นพี่พี่เหมือนเห็นในติ๊กต็อกว่ะ
มหกรรมทายชื่ออีกแล้วเลย
เอ้ย มีน้องที่ชื่อจองอูกับชื่อ doyoung แล้วก็ชื่ออะไรอีกอะ อึนซอกเหรอ ใช่เปล่าวะอึนยอกอุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ทายแล้วเดี๋ยวโดนแฟนคลับน้องด่า เอ็มวีน่ารักแบบ เป็นเพลงแบบโยกอะ
อยู่ที่ชายหาดสวรรค์
นี
paradise
่
ท่า
ไหนท่าอะไร
ไง
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อืมสมัยรุ่นพ่อพี่เลยหนู
paradise ขับเรือบินได้
นี่ เด็กเจนนี้อุ้ย
อุ๊ย วานเนี้ย
เด็กเจนนี้ชอบขึ้นมาขับ ขับแบบ
อยู่บนฟ้า
พาหนะอยู่บนฟ้ากันเนาะ
ขับรถขับเรือ
เออ แบบเป็นแบบเป็นแบบว่ายุคแห่งจินตนาการละแบบ อะไรก็เป็นไปได้ละ ว้า แต่ถือว่า
เสียง
อือหือ
เอ็ม วี เพลงชวนโยก
ว้า
จังหวะสนุกสนุก
น่าใจ อ้ายคนนี้ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยน่ารักมาก เฮ้ยหล่อด้วยคนนี้ใครอ่ะชื่ออะไรทุกคนคนนี้ชื่ออะไร
บอกด้วยเลย
เฮ้ยคนนี้ชื่ออะไร
paradise
paradise ของจริงแบบดูแล้วแบบมีความสุขแบบ feel ขึ้นสวรรค์
เป็นเพลง
ชิลๆเนาะ
จังหวะจังหวะมันโยกโยกสนุก
แบบโยกโยกอ่ะ
เหมือนเป็นแบบ
ฟังแล้วแบบ
feel ใช่ มัน
โยกอ่ะ
แต่ว่าน่าจะเป็นแบบ paradise นี้
นี่ช่วงถ้าในคอนเสิร์ตต้อง ค่อนปลายแล้ว
ช่วงค่อนปลายก่อน
ค่อนค่อนปลายแล้ว
ก่อนอังกอร์ช่วงอังกอร์
เออ คือที่นี่ทุกคนจะต้องมาเดินรอบเวทีแย่
โบกมือทักทายแฟนคลับอะไรเงี้ย
แจ่ <laughs> ก่อนอ่ะก่อนก่อนก่อน
ถ้าเดาแบบจากชื่อแล้วก็แบบฉากในวีนะเป็นแบบ paradise น่าจะแปลว่าพวก
เนาะ แล้วแบบ สนุกสนุกเนาะ
ชายหาดหาดสวรรค์อะไรพวกเนี้ย
เออ <laughs> หาสวน
เออมันเหมือนการ์ตูน
feel เหมือนหนังสมัยก่อนเลยเนาะ
เหมือนเหมือนมัน
หนังฮาวาย <laughs> จริงอะหนังพวก
เนี่ยก็ดูจาก
หนัง
ต้น
เนี่ย
ฮาวาย
โอ
เหมือนโปสโปสเตอร์หนังสมัยก่อน
โปเตอร์เออ แต่เพลงเพลงสนุกน่ารักแต่ฉันทายว่าน้อง น้องพี่ผมยาวสีดำที่พี่ว่าเท่ๆน่าจะเป็นน้อง haruto เนี่ยแล้วน้องคนเนี้ยที่ขึ้นมาคนเนี้ยน่าจะเป็นน้อง asahi แต่คนอื่นไม่รู้ละ คนนี้ชื่ออะไรจองอูหรือเปล่าหรือ
ไม่รู้
doyoung
เดาไม่ถูก
จะมีแฟนแฟนคลับ TREASURE จะต้องเข้ามาด่าพี่ <laughs> ใส่ชื่อเขาไปมั่วไปหมดไหนขอดูดิมีชื่ออะไรบ้างแบบ jihoon นี่ไง ไม่ใช่นี่
ยุนซอก
คนที่ฉันแบบพูดชื่อเขาแบบว่าอาซาฮีอาซาฮีหลายรอบอะ
จีฮุน อาซาฮีคนนี้คนอาซาฮีน่าจะคนท้าย
อาซาฮีทุกคนไม่ต้องบอกเราแล้วนะว่าคนสุดท้ายคือใครฉันรู้แล้วว่าคนสุดท้ายคืออาซาฮี
เนี่ย เนี่ย
ใช่ แน่เลยคนนี้ชื่ออาซาฮีแน่เลย
เนี่ย เทียบเนี่ยเทียบจากรูป
ใช่เทียบจากรูปคนที่ขอโทษ
คนไหน หรือจุนหรือจุนคือ
ขอโทษทุกคนขอโทษแฟนคลับ
ไม่ ใช่หรือเปล่า
ชื่ออะไรนะอือซอกปะ
นี่อันนี้ Hyunsuk จีฮุน
ขอโทษ ขอโทษเลยขอโทษทุกคนนะคะที่
เรา
เรามั่นใจมันหน้ามาก
เราดูแบบเราไม่ดูอะไรเลยไง
มั่นใจมันหน้าแบบ ว่าคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แต่ว่าอย่างน้อยไทยชื่อน้องโยชิถูกนะ <laughs> ว่าเขาถือไหม
เฮ้ยเราทายถูกแต่ก่อน
ฮารุโตะ haruto ไทยถูกแน่นอน haruto เพราะว่าหน้าเขาเป็นเอกลักษณ์มากทุกคนหน้าเป็นเอกลักษณ์หมดแต่หมายถึงพี่อะเห็น
ไม่
haruto บ่อย
สรุปคนนี้คือใคร
คนนี้ชื่ออาซาฮีใช่ไหมทุกคนบอกเราสิ
ไม่ใช่หรือเปล่าเราลองดูก่อน เทียบกัน
เธอเธอว่าเหมือนคนไหน
คนนี้หรือเปล่า เนี่ย
ไม่
คนนี้หรือเปล่า
ใช่หรอ
คนนี้หรือเปล่า
เออเอางั้นเปลี่ยนเป็นทุกคนมาบอกเราเหมือนเดิมดีกว่า
<laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย แย่อะสายตาแย่มาก
นี่หนูว่าคนนี้
รู้แค่ว่า haruto คือคนไหนพูดแต่ชอบชอบคนนี้ <laughs> ชีรู้สึกแบบโดนตกอ่ะเออเราไปดูอีกเพลงหนึ่งสิว่าทุกคนจะเปลี่ยนไปไหม ไป
นั่นสิ
เพลง paradise น่ารักมากมาเรามาฟังอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ
ต่อไป Everything นี่เพิ่งปล่อยสิบแปดกันยาไป
Everything Everything เพิ่งปล่อย โอเค
ผ่านมา สองอาทิตย์
อ่ะ
กับเพลง Paradise เมื่อกี้
มา
ก็ยังไม่รู้ใครเป็นใครอยู่ดีนะ
ใช่จะหา haruto เจอหุ้ยเรื่องนี้มีเพลงนี้มี story
อุ้ย มีมี story อุ้ย
มีนางเอก เอ็ม วี ด้วย
ไม่น่ารัก
เฮ้ยใครเป็นพระเอก เอ็ม วี แย่มากอ่ะเราไม่รู้จักมันเซ็งว่ะ
อ้าว เลิกกันเหรอ
ต้องแบบไป feel ไปเรียนต่อ เลิกกันเพราะว่ารักทางไกล คืนทุกอย่างเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันกดหยุดได้ฉากอะไรเนี่ยน้องคนนี้อีกแล้ว
<laughs>
ใช่ไหม
ชื่ออะไร เราต้องหาชื่อให้เจอด้วย
เราเราแบบมีคือแบบนี่คือแบบบุพเพเขาเรียกอะไรพรหมลิขิตน้องคนนี้มากเลยอะเดี๋ยวเพิ่งพี่ก็บอกว่า ทำเราต้องปรับ feel ก่อนนะเพราะว่านี่เป็น น่าเป็นเพลงเศร้า
เพลงช้า
อ่ะเพลงช้าเราไม่น่า
จังหวะไม่
ทำไมเราไม่ดูเพลงนี้
อะ อาจจะไม่ใช่เพลงช้าแบบ ช้าแต่แบบมีจังหวะ
ไม่หมายถึงพี่พูดถึงว่านี่เป็นเพลงเศร้าแน่นอน ไม่ได้บอกว่าเป็นเพลงช้าเพลงเร็วแต่ให้เราแบบ
เดากัน
อ่ะ
จากเนื้อเมื่อกี้
อ่ะดูดูดิ นี่เพื่อนทุกคน
นั่งรอ
มานั่งรอเพื่อนที่โดนแฟนบอกเลิก
อาจจะไม่บอกเลิกอาจจะแบบแยก
เขาคืนของกันแล้วนะ
ใช่เหรอ
คืนแหวนคืนสร้อย
อาจจะไม่ใช่
เนี่ยไม่บอกไม่บอกเลิกหรอ
ให้เก็บไว้หรือเปล่า
เนี่ยแล้วมายืนหล่อๆกันตรงนี้งง ว่ะอ้าว
ไม่ช้าแล้ว
อ้าว
ไวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าลองตามน้องไม่ทันนะ
จังหวะดนตรีมาอย่างนี้เลย
โดนหลอกเหรอ น้องหลอกอ่ะ เฮ้ยแต่หล่อมากนะคือแบบ กดหยุดช็อตไหนก็ไม่มีใครหลุดเลย
เพลงมีจังหวะหน่อย
ทำไมเราไม่เปิดซับ
เปิดไปแล้ว
เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เปิดไปแล้ว
ทำไมมันไม่นี่ไงมันไม่ขึ้นไง มา แอช
เทช
คิดท่าเต้นให้เลย
จังหวะมันโยก ไหนตามจีบคนนี้เหรอ
แน่เลยตามจีบเขาแน่เลย
แล้วโดนเขาปฏิเสธเลยป่ะ
หรือจีบไม่ติดวะ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย ลอย
ว้าย
ลอยโดนดึงดูดไปเนี่ย กระสร้อย
โอ้ โดนน้องหลอกว่ะ อุตส่าห์ปรับอารมณ์
อุ้ย
นี่เป็นเพลงของคนข้างรักนี่วะ โอ้เดินดึงดูดจริงด้วยดึงดูดให้ไปหาคนนั้น
โอ้โหโอ้โห
โอ้ มันหนังหนังอันนี้ปะเนี่ย
เหมือนโดนเหมือนโดนฉุดลากไปเลยอะ
เนี่ย น้องคนนี้ หนูมาอีกแล้ว น้องไม่ได้ชื่ออาซาฮีน้องไม่ได้ชื่ออาซาฮี
อายุนซัก อายุนซัก
ไอ้เนาะ
เท่
นะใช่ น้องเท่ว่ะ
ทำผมยาว
โอ้เขาเท่อะ
ทรงเขาเท่ แรปเปอร์ด้วยปะเนี่ย เนี่ย
yes นี่น้อง haruto แน่นอน นี่น้องยูโยชิโยชิ
ยูชิ
นี่แม่นแม่นแม่น
ทำไมเดี๋ยวแปดคนเก้าคน นี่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 
ตามสร้อยมาเหรอ โอ้ยเคยได้เป็นแฟนกันอยู่แล้ว
เคยมาที่ เคยมากันอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อ๋ออุ้ย
ทิ้ง
พิงค์ น่ารักคนนี้น่ารัก
อ้าว
เอ้าเหมือนหนังหนังอะ
เนี่ยมันดึงดูดกลับมา
หนัง เหมือนหนังอะไรอะที่ที่แบบว่า ทุกอย่างโดนดูดไปรวมตรงนั้นตรงแบบไปติดติด
ดูดิคุณคือทุกสิ่งอย่างคัน
นี
เชิญสมบัติคือที่รัก
่ ย่า ว้า เฟรนี่ โอ้
จะเป็นชานนะ <laughs> มีทั้งไฟ อุ้ยถ้าเปิดในคอนเสิร์ตสนุกนะอันเนี้ย
ถ้าหนูเล่นยิ้มขนาดนี้นะเศร้าไม่ลงเลย เอ บี ซี แต่แบบค่อนข้างแบบออกแบบเรโทรกว่าแบบ นะ
รีโทน เหมือนดึงดูดให้กลับมาก็เจอกันอยู่ดี
สวยเนาะ โอ้ หรือว่ามารับ feel แบบเขากลับมาปะ เอ้ยไม่ใช่เขายังไม่ทันไปเหรอ อะไร
แบบ
ไม่ยอมเลิก
ก็ไม่ก็จะทิ้งไปก็ยังแบบดึงดูดให้มันอยู่ด้วยกันอยู่ดี
สุดท้ายก็กลับมาเจอกัน
แหมเพราะมัน
นี่ไม่ใช่เพลงนี่ไม่ใช่เพลงอกหักนี่คือเพลงของคนข้างรัก
คนข้างรัก
<laughs> ขอโทษที่ตัดสินน้องจากสามวิแรก <laughs>
อุ้ย
มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เนาะเพลง Treasure เนี่ยจริงๆสองโอ้โหเพลงน่าโยกเลยเนาะเพลงเนี้ย
แต่เพลง แต่เพลงอันนี้นะสำหรับเพลง ไม่ถ้าฟังในคอนเสิร์ตอ่ะจะรู้สึกว่าช่างไฟมันมีทันชานด้วย เนี่ย
Treasure
ท่านไหนท่านเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เธอจะเชิดที่รัก เชิด
Treasure ไม่ยอมแพ้ Treasure You're my people
เชิด ได้ได้ ได้ for you
feel แบบตอนแรก feel เหมือนจะยอมแพ้
ได้ for you
feel เหมือนจะยอมแพ้ละ
แต่
แต่สุดท้ายก็คือถ้าไม่มีเธออะมันก็ไม่มีความหมายสำหรับฉันละคือเธอเป็นทุกอย่างละสุดท้ายฉันก็
ตอนนี้คือตายไปเธอ
เออเลยแบบว่า ก็สุดท้ายก็ ฉันก็กลับมาหาเธออยู่ดีว่าเพลงของเด็กข้างรักกันเนาะ
ดีเพลงเพลงเลยดี
มา เพลงดีเนาะ
อุ้ยน่าเห็นมีสวย
โอ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะเพลง
อุ้ย
หึทำไม
ไม่ มุม มุมเมื่อกี้ หน้าโคตร โคตรเหมือนใครวะ เป็น วงกรุ๊ปนี่แหละ เจนเจนสี่
น่าจะเป็นเด็กฝึกในค่ายไม่ก็
เหมือนเหมือนหนูเคยเห็น
พี่คุณหน้าคนนี้มากพี่คุณหน้าคนนี้มาก พี่เหมือนเห็นใน ติ๊กต็อก บ่อย
น่าจะเจอบ่อย
คนนี้ด้วย ชื่ออะไรนะโยชิปะ
ไม่ใช่
<laughs> อาซาฮิเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ชื่ออะไรใช่หรอไม่ใช่
นี่นี่ นี่หรือเปล่า ไม่หนูว่าใช่ เนี่ย เทียบดู มุมนี้มุมนี้ใช่เลย
อุ้ย ตาเหมือนกว่าปะ แล้วคนนี้แล้วคนนั้นอยู่ไหน แล้วคนนั้นอยู่ไหน เข้าไป บี สี่ หนึ่งสองสามสี่
เจ็ดสี่อยู่ที่เสาสามอยู่ตรงนี้สี่เป็นเจ็ดอยู่ที่นั่งอยู่สอง
นี่นี่คนนี้แหละคนนี้ตาตาเยิ้มตาแบบเยิ้มเยิ้มตาสวย
เรียกไม่ออกใครคือใคร
นี่แต่ใส่ชื่อถูกอะถ้ารู้ชื่อนะมันจะแบบฟินกว่านี้อะ น้องพระเอกเอ็มวีคือน้องคนไหนก็เนี่ยเนี่ย เนี่ย
หนูรู้มีวิธีช่วยเราได้ ขอ
หยุดก่อนไม่ไม่เอาให้แบบให้มันเป็นสีดิ
นี่ไง
เห็นไหมพี่บอกคนร้องคนแรกคืออาซาฮีเห็นไหม
เนี่ยอาซาฮิคือคนนี้นะ
เออคือคนนี้นะอ๋อพี่รู้แล้วอาซาฮีคือคนคนที่นั่งอยู่นู้น
ไหน
คนนี้คนนี้นี่นี่เดี๋ยวนี่
เนี่ย
คนนี้ ขอโทษคนนี้ไม่ใช่คนเสื้อสีดำไม่ใช่อาซาฮี
เราจะดูจากกันนี้แล้วนะ
โอเคโอเค เราต้องมี
ความง่ายในการแยกของเรา
โอเคเรามีความพยายามมาก เรามาเรียนรู้กันไปพร้อมกันเลยสนุกดีว่ะ
นะ
นี่น้องdoyoungจุนแก
อันนี้ใส่ฮีคนแรก
อ่าน้องร้องยาวมากด้วย ไหนจอง
จงอู
จองอูจองอูจองอู นี้ปะคนนี้ปะ ไม่มีด้วย
ยังยัง ไม่มีด้วย
นี่
นี่
คนผมสีแดงชื่อน้องจองอ
นี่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 ดูจากหน้า
ู นี่คนนี้
นี่จองอูคนนี้
เออ
อาซาฮี
ไม่ต้องไม่ต้องไปดูเว็บนี้ละไม่ต้องดูไม่ต้องดูในเว็บละเราดูนี่ดีกว่า
จองอู นี่ดูดีเดียว
จุนกยูโหย
กันอยู่
ไหนวะ พีซ คนไหนอะคนไหนอะ
พีทพีท
จำดูพี่ขอดูทรงจมูกทรงหน้า
นี่นี่นี่
พระเอก เอ็ม วี เปล่า
ไม่อะ เยอะไหม everything น่าจะคนนะครับอันนี้หรือเปล่า
เปลี่ยนแล้วด้วยเนี่ยเปลี่ยนแล้วด้วยเนี่ย ทำไมเขาไม่เขา
อ๋อเปลี่ยน
เขาไม่ใส่รูปให้ตรงกับ เอ็ม วี อะเนาะมีวีนละ <laughs> เขาทำมาที่มาดวงเขาแล้วยังจะมาวีนเขาอีก
ลองท่อนเดียว
ไม่
You're my everything
และ
อาซาฮิลอง
เฮ้ยเราเก็บไปทีละคนเราเก็บอาซาฮีกับ haruto
แล้วก็จูงู
น้อง
เดี๋ยวละ
จองอู
เออ
พอพอพอเดี๋ยวมันจะมั่วไปมากกว่านี้ เรารู้แล้วว่าอ่ะน้องคนที่อยู่ตรงนี้ นี่น้องอาซาฮี น้องผมแดงคือน้องจองอู
จงอู
อ่าแล้ว น้องที่แรป
โยชิ
น้องโยชินี่น้องอาซาฮี
คนนี้อาซาฮิ
อ่าแล้ว haruto แล้วก็ haruto นี่พี่พี่จำได้พี่จำได้ haruto ผมยาวสีดำอ่ะ เฮ้ยคนเนี้ย จำง่ายน้องอะไรนะ
<laughs>
เขาชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะอึน
Hyunsuk
เออเนี่ย
ไอ Hyunsuk
Hyunsuk ปะ
เออ
ฮยอนซอกปะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเนี่ยเลยเนี่ยมาดูในรูปเนี้ยก็ไม่รู้อีกเพราะว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือน
น้อง Hyunsuk นี่ได้เก็บมา เข้าคอลเลกชันอีกหนึ่งคนเข้าความจำ มันต้องมีสี่ท่อนที่ฉันจำได้ฉันจำได้ว่า haruto มีท่อนนี่นี่นี่ นี่นี่คนนี้คนนี้ haruto
อ่า
เย่
ผมยาว
เออโอเค อุ้ยไม่เอาให้น้องอยู่ รอๆก่อน นี่ นี่เอาปิดนี้ดีกว่า ตอบดิ เออ ตอบ
อืม
สนุกเนาะเพลง TREASURE
สนุก
<laughs> เออ
โดนหลอกตั้งแต่ต้น
โดนหลอกโดนหลอกโดนตกด้วย <laughs> พี่อุตส่าห์แบบใจแข็งไม่ตาม TREASURE ตั้งแต่น้องเดบิวต์ใหม่
นะน่าจะรีวิวมา
ๆแต่แบบ
นานแล้ววะ
สักพักแล้วนะ
สองพัน ปีสองพันสิบเท่าไหร่ หนูจำได้น่าจะเป็นสองพันสิบอ่ะ
ไม่ ไม่รู้สิหลัง ก็ก่อนเบมอนหลัง
อืม ก่อนเบมันนานเลย
หลัง หลัง แบ็คพิง
หลังแบบพิง สองพันสิบแปด
ไม่รู้เธอก็เปิดดูดูสิ
ประมาณ
น่า เนี่ยสองพันสิบแปด
สิบแปด เห็นไหมประมาณเพราะหนูได้ยินว่าประมาณสองพันสิบแปด
อ่า อ่าเปิดหน้านู้นเปิดหน้านู้น
เก้า
everything เปิดหน้า everything มา นั่นแหละ เพลงเพลงที่ออกมาตอนแรกเลยอะ เดี๋ยวเราจะตามกลับไปดูเพลงเก่าน้อง
ค่อยค่อยค่อยเก็บไปทีละเพลง
เพลง เคยเอาจริงๆดูไปแล้วแต่ เธอเคยดูเปล่าไม่รู้อ่ะ
อืมหนูไม่หนูไม่เคยดู
เอาไม่เคยดู TREASURE เลยใช่ปะ
หนูไม่เคยดู เอ็ม วี เขาเลยหนูเคยฟังเพลงอยู่เพลงสองเพลง
เออ เออมาแต่พี่อะเคยดู เอ็ม วี แรกๆของเขาอะ แล้วก็ไม่ค่อย ชื่อเพลงอะไรอะลืมไปแล้วแบบ
หนูรู้จัก TREASURE รู้แค่ว่าเป็นแบบ เป็นรุ่นพี่ของ Baby Monster เพราะแต่แต่หนูก็ไม่เคยตามดูเพลงเขาเลยเคยฟัง
อืม โอเค
ผ่านมาสองเพลง
เราดูละ เรา เอาแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราไปตาม
เดี๋ยวเราดูรายการ เขามีรายการแข่งเหมือนกันน้อง yg ชอบทำ
มีน่าจะมีอะยังมีอยู่วะมีแหละ
มีสิมีคนบอกพี่มา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ โอเคแล้วมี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 รายการ
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปตามดู
เธอจะดูกับพี่ปะ
เดี๋ยวหนูนั่งดูด้วยเพราะหนูก็อยากรู้เขาบอกว่า
เออ
อย่างอะตอนตอนคัด TREASURE โหดไม่เหมือนตอนคัดแบบคัดเบมอนนะ
ใช่สิลูกชายกับลูกสาวมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วแหม
ใช่หนูอยากอยากไปดูเหมือนกัน
อยากดูอยากเห็นใช่ไหมพี่เห็นมาตั้งแต่นู่นสมัย สมัยไอคอนแล้ว
นี่ มีแบบพิงด้วยนี่
โอ้
มา
โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะเราตัดสินใจเดี๋ยวว่าตอนแรกอะว่าพี่จะดูคนเดียวเออพี่จะดูคนเดียวแต่ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูนั่งดู
ใช่
นั่งดูด้วย
นะเราได้ดูเพลงแล้วเดี๋ยวเรา น้องตัดสินใจดูด้วยโอเค แต่เราต้องจัดตารางดีๆเพราะว่าของ TREASURE ยาวมาก
ยาว
ยาวมากเห็นละ นี่ก็สนุกมากเพลง TREASURE สนุกมาก
ใช่แบบเปิดเปิดโลกอยู่นะ
เนาะ เปิดโลกเปิดโลกน่ารัก นานๆทีแบบบอยแบนด์ที่เธอบอกว่าสนุก <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่ดู TREASURE ไปพร้อมกับเรา จนจบสองเพลงเลย
ใช่
เพลง Paradise กับ
ครับ everything
Everything เนอะโดนหลอกโดนแกล้งโดนอะไรต่างๆหลอกโดนที่จริงเขาไม่ได้หลอกเราเราหลอก
เราเดาตัวเองอ่ะ
เราเราดันมั่วเดาไปเอง ขอบคุณทุกคนที่แนะนำ TREASURE ให้กับเรา แล้วค่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งบ๊ายบาย
กด subscribe กดกระดิ่ง บ๊ายบาย